สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแปลงคาบูลูกลอย เป็นคาบูผ้าปั๊ม tl สี่สาม เครื่องที่ผมจะแปลงนั้นเป็นเครื่อง Robin สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวเครื่องแท้ แต่เป็นลานสตาร์ท เดินเบา ไม่แท้ เครื่องแท้แท้เลยครับ แท้ทุกชิ้น เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทีแรกเราต้องถอดคาบูลูกลอยก่อน ถอด เหลือ รีบวาล์ว ถอดคาบูพร้อม แป้นพิมพ์ อะไร เขาเรียกอะไรนะ ไฟเบอร์หรือว่าไฟเบอร์คาบู สั่งมาจาก Shopee ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ คาบูผ้าปั๊ม ถึงวันนี้เลย จัดใส่เลย ไม่เคยนะครับ ไม่เคยทำมาก่อน ลองทำครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เรามาลุ้นกันนะครับ อ๋อผมถอด เรียบร้อยนะครับ ผมต่อสายยานแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะ พอดีหรือเปล่า เดี๋ยวต้องใส่ลองใส่ดูก่อนนะครับ นี่คาบู ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ ยี่ห้อ มีรหัสด้วยนะครับ ของราคาถูก อย่างนั้นแหละครับ นี่ก็ซื้อมา ต่างหากนะครับ เขาแยกขาย สั่งใน Shopee ส่วนน็อตนี้ผมถอด เอาจากคาบูลูกลอย แล้วก็ไปตัด เพราะมันยาวกว่า ตัดประมาณนี้นะครับ กะดูเอาเองนะครับ ถ้าใครจะทำไม่ยากนะครับ แป้งอ่านี่ไฟเบอร์ของผ้าปั๊มไม่เหมือนกันนะครับ ต้องซื้อมา เขาจะแถมมาให้เลยนะครับประกัน ส่วนประกันที่เรามีอยู่ถ้ามันไม่ขาดก็ ใช้ตัวนั้นไปก่อนนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ถ้ามันไม่ไม่ขาดนะครับ แต่ ประกันที่คาบู ต้องใส่นะครับ เพราะมันไม่มี ประกันยังดีอยู่นะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับ ของมากิต้าซื้อมาใหม่ ที่ใช้กับคาบูลูกลอย อ่าตัวนี้ ใส่ของเดิมไปเลยครับ แล้วมาใส่ไฟเบอร์ของ คาบูผ้าปั๊ม ย้ำนะครับ ไม่เคยทำมาก่อน ศึกษาใน YouTube แล้วก็ถามพี่ๆในกลุ่ม อ่า เราจะใช้ประกันตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เพราะ ตัวที่มีอยู่นั้นไม่ขาด ถ้า ผิดวิธียังไงก็คอมเมนต์มาบอก ได้นะครับ จะใส่ กาว เพราะผมจะใส่ จะใส่กาวที่น็อตด้วยนะครับ กันคลาย จริงๆเขามียากันคลาย กาวกันคลาย น็อต มีขายนะครับใน Shopee Lazada ผมไม่มีเอากาว ประกันนี่แหละ ใส่แบบนี้เลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ครั้งแรกเลยครับ สีแดงๆนั้น ผมใช้ กาวที่ทาประกันนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นก็ได้ครับ อันนี้เป็นสำหรับผมเองครับ ยึดสองตัวก่อน ได้ที่พอได้ที่แล้ว มาใส่ตัว ช่วยกดไลค์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ เพิ่งหัดทำครับ หัดทำ YouTube กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พี่ๆนะนะ หรือว่าน้องๆจะทำผมว่าไม่ยากนะครับ มันอยู่ที่การปรับจูน ความแรง ของเครื่อง อยู่ที่การปรับจูน ปรับจูนดีๆก็ ไม่แพ้คาบูลูกลอยนะครับ หลักๆเลยที่ได้ยินมาเขาว่ากันว่าประหยัดผ้าปั๊มเขาประหยัด เลยมาลองใช้ดู โอ้ไก่ ดูนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยครับ เพราะไม่ได้ชำนาญเท่าไหร่ เป็นครั้งแรกเลย ที่เปลี่ยนคาบู ลูกลอยเป็นผ้าปั๊ม อันนี้เป็นผ้าปั๊มรุ่นรุ่น tl สี่สาม นะครับ ส่วนสายยางที่ต่อกับ ถังน้ำมัน ต้องไปวัดที่ ร้านแถวแถวบ้านนะครับ ผมไม่แนะนำ ถ้าถ้า ไม่รู้ ไซส์ไหน ผมแนะนำไปซื้อแถวบ้านดีกว่านะครับ เอาถังไปเลย เพราะจะได้ พอดีกับ รูถัง ถังน้ำมันผมไม่ได้เจาะนะครับ ผมใช้รู ใช้รูเดินเลยครับ ใช้รูเดินเลย ใช้รูเดินเลยครับ มันใช้ได้ครับ ส่วนซื้อตัวกรองน้ำมัน แต่สายน้ำมันที่ซื้อมาไม่พอดีเลย นั่นแหละที่ผมบอกว่าให้ไปซื้อที่แถวแถวแถวบ้าน ถ้าจะซื้อออนไลน์ต้องรู้ไซส์เขา ด้วยนะครับ อ่า นี่คง คงต้องตัดสายใหม่แล้วครับ มันสั้นเกิน เออ ไม่พอดีนี่ ต้องตัดใหม่นะครับ เดี๋ยวต้องตัดใหม่แน่ มันสั้น แบบนี้อยู่ไม่ได้ เพราะ จะเปิด จะเปิดชุดไม่ได้ อ้าว ได้ทำ เปลี่ยนข้างล่าง มันต้องเปลี่ยนอีกแล้วข้างบน สายข้างบนนั่นมันต้องเปลี่ยน เดี๋ยวลองลองใส่แบบนี้ก่อน อันที่ดีต้อง ยาวกว่านี้นิดนึง โอเคครับ คลิปนี้คงต้อง ยังไม่ได้ลองนะครับ ผมขอไป ปรับจูนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลองแล้วก็จะ มาอัปเดตอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง กดติดตามไว้เลยนะครับ <laughs> ย้ำ อืม ทางนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ผมตัดมาแล้วครับ ต้อง ต้องดัดแปลงนิดนึงให้พอดีนะครับ กะเอานะครับ ผมใช้หินเจีย ไม่ใช่ตัดสายนะครับ ตัดที่ เหล็กที่ ใส่สายคันเร่งนะครับ เดี๋ยวได้ลองแน่ครับ โอเคครับ เรียบร้อย ใส่น้ำมัน ดูว่าเขาจะไหลลง ปกติไหม ฝนจะตก ไม่รู้ว่าจะได้ลองหรือเปล่าวันนี้ โอเค ลงแล้ว ลงแล้ว น้ำมันไหลลงแล้ว เลอะหมดเลย หางเป็นหางของจีนนะครับ แต่หัวเกียร์เป็นของมากิต้า ไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ น้ำมันไหลแล้วครับ โอเคครับ ฟ้าร้องแล้ว ได้เปลี่ยนสาย ให้ยาวขึ้น คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ